สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมา spoil หนังเรื่อง Kongsi Raya รักข้ามตำรับรสเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูไปพร้อมกันค่ะ เปิดฉากมาโดยบรรดาขนมและผลไม้หลากไม้มงคลต่างๆ ที่สามพ่อแม่ลูกเตรียมมาไหว้ผู้ใหญ่เพื่อขอพรในปี 2029 นี้ หลังจากเสร็จพิธีรีตองสองสามีภรรยาก็มานั่งยิ้มแฉ่งรอให้สัมภาษณ์กับรายการทีวี โดยคุณเมียเนี่ยแอบหยิกหลังตลอด หัวร้องจากทำเอาทีมงานหันมามองเป็นตาเดียว คือผมทดสอบเสียงนะครับ ทำไมคุณชอบแกล้งผมจัง ใช่ ฉันชอบแกล้งคุณมันสนุกมาก ผมแต่งงานกับคุณทำไมนะ งั้นเลือกมา คุณอยากจะเปลี่ยนภรรยาหรืออยากจะให้ฉันแกล้งคุณต่อไป เปลี่ยนดีกว่าฮะ เปลี่ยนท่ากันดีกว่า จับแขนผมแบบนี้แทนดีไหม เพราะคุณปากหวานอย่างนี้ไงฉันถึงได้เป็นแบบนี้ <laughs> จ้า เอาเลยนะครับ การสัมภาษณ์คู่รักช็อตหนึ่ง take หนึ่ง action สวัสดีค่ะ ดิฉันซูมีค่ะ มาเลเซียกำลังจะเฉลิมฉลองเทศกาลถือศีลอดและตรุษจีนไปพร้อมกันอีกครั้ง การเฉลิมฉลองที่มีมายาวนานตั้งแต่ปี 1998 วันนี้เรามีแขกรับเชิญ2คน นั่นก็คือคุณแจ็คและคุณซาลิฟา พวกเขาจะมาแชร์เรื่องราวความรักที่สามารถชนะอุปสรรคต่างๆ ของการแต่งงานข้ามเชื้อชาติมาได้ เรามาฟังเรื่องราวความรักของเขากันค่ะ สองผัวเมียนั่งเกรงสุดๆ พิธีกรจึงบอกให้ผ่อนคลาย เพราะไม่ใช่รายการสด สบายๆค่ะ สบายครับ
สบายค่ะ
เริ่มจากการแนะนำตัวก่อนดีไหมคะ อ๋อครับผมแจ็คครับ เป็นสามีของเธอ ฉันซาริฟาค่ะ เป็นภรรยาของเขา พวกคุณแต่งงานกันมานานแค่ไหนแล้วคะ10 ปีครับคือแค่นี้แหละคะ มีอะไรอีกไหม เมื่อเห็นสองผัวเมียยังคงเกรงๆ พิธีกรจึงให้ไปถ่ายรูปครอบครัวเพื่อผ่อนคลายก่อน แล้วค่อยกลับมาสัมภาษณ์ใหม่ ครอบครัวใหญ่ก็ถ่ายรูปกันอย่างหนุกหนาน ซึ่งสองผัวเมียก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้น ก่อนสัมภาษณ์เจ้าลูกชายตัวน้อยก็เดินมาหาอีพ่อ พ่อฮะเร็วๆนะ ถ้ากับข้าวเย็นแล้วจะไม่ดีต่อท้อง โอเคจ้า เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จแล้วพ่อรีบไปกินข้าวกับลูกนะ
แม่ฮะอย่าให้พ่อพูดเยอะนะ พ่อเล่าเรื่องไม่เก่งเดี๋ยวคนฟังจะเบื่อ
<laughs> ได้เลย แม่จะไม่ให้พ่อพูดมาก ลูกไปหาปู่กับคุณตาตรงนู้นก่อนนะครับ พอลูกชายไปเจพิธีกรก็เริ่มสัมภาษณ์ต่อ พวกคุณเจอกันได้ยังไง ใครจีบใครก่อน แล้วการที่คนจีนกับคนมาเลแต่งงานกัน พวกคุณต้องเจออุปสรรคอะไรบ้างคะในช่วง10 ปีที่ผ่านมา พี่แจ็คเจรีหันไปมองหน้าพ่อและลูกชายที่ยืนยิ้มส่งกำลังใจให้อยู่หลังกล้อง ก่อนจะนึกย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนในปี 2019 นี่คือพ่อของเจซาลิฟาค่ะ เขาเป็นเชฟทำอาหารมาเลเซีย นี่ก็กำลังถ่ายรายการอยู่ โดยมีเจรีเป็นโปรดิวเซอร์รายการ ส่วนเนี่ยก็พ่อพี่แจ็คเป็นพ่อครัวชาวจีน มีร้านอาหารเล้าเป็นของตัวเอง พี่แจ็คก็เป็นเชฟที่พ่อฝึกอยู่ นอกจากการทำอาหารแล้ว พี่แกก็ยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่ต้องทำเป็นประจำนั่นก็คือตามสาว พี่แจ็คหลงรักเจซาลิฟามานานเลยคอยตามเธอขึ้นรถเมล์ทุกวัน ผมเห็นคุณนั่งจนสุดสาย ไม่ทราบว่ารอใครอยู่หรอ รอคุณมาหาฉันไง คุณไม่เล่นตามบทผมเลยไปไม่เป็นโอเคโอเคนั้นคุณถามฉันใหม่ได้สวัสดีครับคุณรอใครอยู่เหรอฉันกำลังรอคนที่ชอบอยู่ค่ะ เขาต้องหน้าตาดีมากแน่เลยไม่หรอกแต่ว่าปีที่ผ่านมาเขาจะนั่งรถเมล์เป็นเพื่อนฉันจนกว่าฉันจะถึงบ้านตลอดถึงฉันจะไม่รู้จักเขาก็เถอะว้าวโรแมนติกจังไม่ฉันว่าเขาก็เหมือนพวกโรคจิตชอบแอบตามฉันทำฉันขนลุกไปหมดโรคจิตเหรอบางทีเขาอาจจะอยากพูดคำเปิดตัวเป็นร้อยๆยกตัวอย่างเช่นไฮคุณผู้หญิงมาคนเดียวเหรอหรือไม่ก็เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่ดีส่วนพรุ่งนี้เป็นวันหยุด <laughs> คุณเข้าใจไหมบางทีเขาอาจจะเตรียมตัวมานานแต่พอเห็นหน้าเธอเขาจะประหม่าเลยไม่กล้าพูดแล้วก็ต้องรอโอกาสหน้าหรอคนโรคจิตแล้วเจซาลิฟาก็ยื่นหูฟังให้พี่แจ็คฟังเพลงด้วยกันในที่สุดก็หากันเจอนะ สุขสันต์วันครบรอบ1 ปีสุขสันต์วันครบรอบ1 ปีหลังจากแยกย้ายกับผู้หน้าป้ายรถเมล์เจซาริฟาก็เดินอารมณ์ดีๆด้ากลับบ้านซึ่งก็เจออีพ่อพาผู้ชายอีกคนมาดูตัวลูกสาวทำเอาเจรีเป็นเซ็งระหว่างที่รออีพ่ออีแม่ทำกับข้าวเจรีก็นั่งคุยกับหนุ่มเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกสินะ
ใช่ครับ
นั้นฉันจะโชว์อะไรพิเศษให้คุณดู
พิเศษเหรอ
ยื่นขามาเดี๋ยวฉันจะนวดให้
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจ
ไม่ฉันจะนวดให้
อายืน
สิ่งสำคัญที่สุดของคนที่จะมาเป็นแฟนฉันคือเขาต้องอดทนต่อความเจ็บปวดให้ได้
หาปากอ้อยปาก
ดีมากเจรีเอาไม้เบสบอลฟาดตีนผู้ไม่หยางแต่แค่นี้ยังไม่พอแม่งเอากุญแจทิ่มด้วยเลือดไหลเต็มเลย
ลาลากูไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอย่าเพิ่งไป ผู้วิ่งหนีออกจากบ้านแบบไม่คิดชีวิตทำเอาอีพ่ออีแม่เป็นงงส่วนลูกสาวก็นั่งตีหน้าเศร้าหนูไม่รู้ไม่เห็นตัดมาที่พี่แจ็คก็ทำกับข้าวไปร้องเพลงไปรายนี้ก็อารมณ์ดีเช่นกันแม่งแหกปากจนน้ำลายลงกระทะหมดละด้านเจซาริฟามื้อเย็นก็ลองยับยับอีพ่ออีแม่เรื่องแฟนแต่เธออ้างว่าเป็นเรื่องของเพื่อนหนูมีเพื่อนใหม่ชื่อซิตี้เจอกันในอินเทอร์เน็ตเราเป็นเพื่อนรักกันหนูเคยไปเจอแฟนของซิตี้มาเขาชื่อแจ็คเป็นคนจีนวันก่อนซิตี้พาเขามาเจอพ่อแม่ที่บ้านพ่อเธอไม่เห็นด้วยที่พวกเขาคบกันเขาอยากให้ทั้งสองเลิกกันด้วยซ้ำโอ้หัวโบราณมาก
หัวเก่าสุดๆ
ใช่เลยค่ะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วคนต่างศาสนาแต่งงานกันผิดตรงไหนหนูโชคดีจังที่มีพ่อทั้งหล่อฉลาดแถมใจกว้างเอางี้ดีกว่าลูกว่างเมื่อไรพาพ่อไปหาพ่อซิตี้แล้วกันพ่อรู้ว่าจะคุยกับคนพวกนี้ยังไงถ้าไม่ได้เป็นเชฟมาก่อนเนี่ยพ่อคงเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจไปแล้ว ถึงจะดูเหมือนโม้แต่เจรีก็รู้สึกโล่งใจเบาๆที่อีพ่ออีแม่เปิดกว้างวันนี้พี่แจ็คต้องทำอาหารให้อีพ่อชิมซึ่งพออีพ่อชมว่าใช้ได้พี่แกก็ไม่รอช้าที่จะบอกเรื่องแฟนแต่พอคนในครอบครัวรู้ว่าพี่แจ็คคบกับสาวมาเลก็ช็อกยิ่งอีพ่อนี่นั่งอาปากหวอส่วนพี่ชายต่างแม่มันก็ตวงติง
แม่
นายนี่เลือกได้ดีจริงๆจะแต่งงานกับอิสลามมานายต้องสละบางอย่างตัดช่อผ่ากลางแล้วตัดหนังนิดหน่อยต้องตัดเยอะแค่ไหน
เท่านี้
แม่จะไปสวดมนต์ให้บรรพบุรุษก่อนนะ
ไม่ต้อง
ทำไมลูกชายเรามีแฟนถือเป็นข่าวดีอย่าหัวโบราณสินี่ไม่ใช่เรื่องของคุณ
ไม่ใช่เรื่องของฉันงั้นเหรอถ้าแกอยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้แกต้องไปเปลี่ยนเป็นนับถือศาสนาอิสลามถ้านับถืออิสลามและธุรกิจร้านอาหารของเราที่สืบทอดกันมานานหลายรุ่นจะเป็นยังไงใครจะสืบทอดร้านเราต่อไปเลิกกับเธอเดี๋ยวนี้
พ่อมีสิทธิ์อะไรมาห้ามผม
ฉันเป็นพ่อของแก
พ่องั้นเหรอเป็นพ่อและบงการชีวิตผมได้งั้นเหรอ
ถ้าแกยืนกรานจะคบกับผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพ่ออีกต่อไป
ได้พูดแล้วพี่แจ๊คก็ถอดชุดเชฟเดินออกจากบ้านไปโดยไม่สนพ่อแม่พี่ก็เดินตากฝนมาหาเจ๊ซาริฟาที่บ้านซึ่งพอเห็นผู้ตัวเปียกปอนนะเจ๊ก็เอาชุดแม่มาให้เปลี่ยนและในระหว่างที่กำลังนั่งเม้ามอยแม่เจรี่ก็มาเคาะประตูเพราะได้ยินเสียงลูกสาวคุยกับใครในห้องไอพี่แจ็คเราก็รีบไปแอบอย่างไวแต่ดันโป๊แตกทำของในห้องน้ำตกสุดท้ายไอแม่เลยจับได้โชคดีที่พี่แจ็คหยิบผ้าคลุมหัวมาใส่ปลอมเป็นผู้หญิงเดี๋ยวนี่ใคร
หนูชื่อ
อ๋อซิตี้ซิตี้ใช่ไหมใช่ค่ะซิตี้
โอ้ใช่ค่ะหนูซิตี้เองค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
ภาพตัดมาอีกทีพี่แจ็คเจอรี่ก็มานั่งคุยกับอีพ่ออีแม่อีพ่อเนี่ยจ้องตาไม่กระพริบ
คือตัวใหญ่แท้วะ
พ่อคะนี่เพื่อนสนิทหนูเองค่ะซิตี้ที่เล่าให้ฟังเธอหนีออกจากบ้านเพื่อความรักเธอต้องการให้หนูช่วยเพราะตอนนี้เธอไม่มีที่ไปพูดและเจรี่ก็ส่งซิกให้พี่แจ็คไอพี่แจ็คก็มาบทสาวเจ้าน้ำตา <laughs> ครอบครัวไม่ยอมให้หนูคบกับแจ็คค่ะการรักคนต่างเชื้อชาติมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอคะหนูผิดเหรอ <laughs> พี่แจ็คตีบทแตกจนอีแม่ร้องไห้ตามแถมยังจะช่วยสนับสนุนความรักอีพ่อก็ด้วยเช้ารุ่งคืนพี่แจ็คเจรีก็มาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟังเพื่อนมันก็ขำใหญ่ส่วนพ่อพี่แจ็คเนี่ยหัวร้อนตั้งแต่ลูกชายออกจากบ้านไปเขาก็อารมณ์ไม่ดีทำกับข้าวไม่อร่อยจนลูกค้าด่าอีพ่อก็ด่ากลับวีนหมดไม่สนลูกใครจริงๆที่อีพ่อไม่อยากให้ลูกแต่งงานต่างเชื้อชาติเพราะเขาสุขภาพไม่ค่อยดีมือที่ใช้ทำกับข้าวก็เริ่มสั่นเลยอยากให้พี่แจ็คมาสืบทอดร้านของตระกูลด้านพี่แจ๊คก็ทำขนมอยู่บ้านสาวสบายใจก่อนที่ไอพี่ชายตัวแสบจะแวะมาหาเพราะพี่แจ๊ควานให้หยิบกระเป๋าเป้มาให้ซึ่งพอเห็นสภาพน้องแต่งหญิงอีพี่ก็กรี๊ดแตก ไม่เจอแค่ไม่กี่วันน้องฉันกลายเป็นแต๋วไปแล้วเหรอไม่ให้ฉันพูดได้ไงอะน้องหายแล้วกลายเป็นแบบเนี้ยฉันจะบอกที่บ้านยังไงอะระหว่างที่ไอ้สองพี่น้องยืนเถียงกันหน้าบ้านพ่อเจลี่ก็เดินมาตอนแรกคิดว่าจะโป๊แตกแต่โชคดีที่พ่อคิดว่าพี่ชายพี่แจ็คเป็นแฟนของซิตี้ตอนค่ำอีพ่ออีแม่ก็เรียกทั้งสามมานั่งคุยกันแจ็คแจ็ค
เฮ้ยหยุด อย่าแหกปาก หยุดฟังฉันพูดก่อน เขาเรียกมึงอยู่
อ่ะฮะเป็นไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วจากนี้จะเอาไงต่อจ๊ะ
แผนของเราก็คื
โอ้ซิตี้ เธอมีของจะให้แจ็คไม่ใช่หรอ เจรีพยายามส่งซิกให้พี่แจ็คเล่นตามบทเพื่อหาโอกาสชิงออกจากวงสนทนาและปล่อยให้พี่ชายรับกรรมคนเดียวทำเอาอีพีเลิกลากอีพ่ออีแม่ก็รัวคำถามไม่หยุดพี่แจ็คเจรีแอบส่งภาษามือให้พี่ชายพูดตามแต่ชีโบชีเบงี้ใครจะไปรู้เรื่องกูงงไปหมดแล้ว
เราทำให้นายสับสนเหรอใครสับสนกันแน่
นี่มันอะไรผมเองครับผมสับสนเองครับผมต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อจะหาทางออก
ดีดี
ดีเลยแต่อย่าทำให้ซิตี้เสียใจเด็ดขาดและในตอนนั้นเองพี่แจ็คเจอรี่ก็กลับมานั่ง
เอาไหนล่ะของขวัญที่จะให้แจ็ค
ของขวัญที่จะให้ก็คือหมับ
พามคิดอะไรไม่ออกพี่แจ็คก็จับจูบแม่มทำเอาอีพี่วิญญาณออกจากร่างไปเลย นั่นเนี่ยเหรอของขวัญแล้วเมื่อกี้ทำไมซาลิฟาต้องไปด้วยล่ะ
อ๋อลิปสติกค่ะหนูไปหยิบลิปสติกมาให้เธอ
โอ้
โอ้แหมวัยรุ่นสมัยนี้จะทำแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่มันไม่ดีถ้ายังไม่แต่งงานห้ามจูบกันนะแล้วเธอคิดจะแต่งงานกับซิตี้หรือเปล่า
เอาเลยในกระเป๋า
เอาเลยในกระเป๋า
พี่แจ็คส่งซิกให้พี่ชายหยิบของในกระเป๋าออกมาจากนั้นก็เตะตัดขาให้อีพี่นั่งคุกเข่าและใช่ค่ะของในกระเป๋าที่พี่แจ็คให้เอามาก็คือแหวนแต่งงานพี่แกให้พี่ชายอ่านโน้ตที่เขียนถึงเจซาลิฟาเจริที่ได้ฟังก็ยิ้มแป้น
ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีเหลือเกินที่ได้เจอคุณตอนนั้นตั้งแต่นาทีแรกที่ได้เห็นคุณผมก็ตกหลุมรักรอยยิ้มแสนหวานของคุณผมอยากเฝ้าดูตอนที่เส้นผมของคุณกลายเป็นสีขาวใบหน้าของคุณมีรอยย่นและอยู่เคียงข้างคุณจนแก่เฒ่าผมสัญญาผมจะปกป้องคุณด้วยชีวิตของผมคุณจะแต่งงานกับผมไหม
เจรีพยักหน้าตอบตกลงในจินตนาการส่วนชีวิตจริงไอพี่แจ็คก็ตอบว่าแต่งค่ะกับพี่ชายก่อนจะหันมาหาเจซาริฟาเจก็พยักหน้าตอบรับคำขอแต่งงานของพี่แจ็คหลังจากเรื่องยุ่งๆจบพี่แจ็คก็เดินออกมาส่งพี่ชายกลับบ้านคำขอแต่งงานเมื่อกี้นายเขียนได้ดีมากว่าแต่ตอนจูบฉันนายจำเป็นต้องแลกลิ้นด้วยเหรอวะ
ผมแค่อยากให้พี่รู้ว่าผมรักพี่มากแค่ไหน
ว้ายกูไปละ
เดี๋ยวพี่พ่อเป็นไงบ้าง
รายนั้นน่ะไม่ง่ายหรอกนะแต่ว่าลองให้เวลาเขาหน่อย
ได้ผมจะกลับบ้านไปคุยกับเขาดีๆ
พอพี่ไปเจซาริฟาก็เดินออกมาหาพี่แจ็คพี่แจ็คจึงถอดแหวนแต่งงานสวมให้คนรักปัจจุบันแหวนวงนี้ก็ยังคงอยู่ที่นิ้วของเจรีพิธีกรซาบซึ้งในเรื่องราวความรักของทั้งคู่เธอถามคำถามต่อไป
แล้วพวกคุณทำยังไงคะบอกครอบครัวเลยเหรอ
โอ้เรายุ่งจนไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยค่ะพวกเขาบังเอิญเจอกันเอง
เป็นไปได้ยังไงคะบางทีมันอาจจะเป็นพรหมลิขิต
วันนั้นจู่ๆขณะที่พ่อเจซาริฟายืนถ่ายรูปกับแฟนคลับก็บังเอิญเจอพี่ชายพี่แจ็ค
เฮ้แจ็ค
สวยแล้วก็
นี่ร้านอาหารพ่อนายเหรอดีเลยให้ฉันเข้าไปเจอเขาไหมล่ะ
ไม่ต้องหรอกครับ
ไม่เป็นไรฉันเก่งเรื่องคุยกับคนอื่นโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่ถ้าฉันไม่ได้เป็นเชฟซะก่อนคงเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจไปแล้ว
ภาพตัดมาอีกทีอีพีก็เทน้ำชาไปมือสั่นไปแล้วก็นั่นแหละฮะสองพ่อคุยไปกล่อมมาสุดท้ายก็ตีกันหัวเด็ดตีนขาดยังไงพ่อพี่แจ็คก็ไม่ยอมรับการแต่งงานนี้และไม่ยอมเปลี่ยนร้านอาหารให้กลายเป็นร้านมาเลเซียเด็ดขาดตกดึกเมียเมียทั้งสองจึงพูดเรียกสติผัวแต่มันไม่ได้คิดได้หรอกฮะรุ่งขึ้นพ่อเจซาริฟามาท้าพ่อพี่แจ็คทำอาหารออกรายการพ่อพี่แจ็คก็ตกลง
ถ้าผมชนะคุณต้องขอโทษผมและอนุญาตให้แจ็คกับซิตี้แต่งงานกัน
ได้ แต่ถ้าฉันชนะ นายต้องขอโทษฉันและเลิกเป็นเชฟซะ ทำไม กลัวเหรอ
เปล่าไม่มีตกลงตามนี้
ได้
แล้วสองพ่อก็เกี่ยวก้อยสัญญา
โอ้ยเจ็บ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 
โอ้กูก็เจ็บ
ตัดมาที่พี่แจ็คพอรู้เรื่องที่เกิดขึ้นก็แทบกรี๊ดแตกแต่มาถึงขั้นนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ตกดึกพี่แกกับเจรี่ที่นอนอยู่ห้องข้างๆก็ได้ยินเสียงพ่อแม่เจซาริฟาคุยกันอีแม่เนี่ยบ่นที่พ่อไปท้าแข่งแบบไม่คิดเจรี่จึงโทรหาพี่แจ็คเป็นไงได้ยินหมดแล้วใช่ไหม คุณโทษฉันไหมถ้าฉันรู้ว่าพ่อจะไปร้านพ่อคุณเพื่อทำแบบนั้นฉันคงห้ามเขาแต่แรก
ไม่เป็นไรผมไม่โทษคุณพ่อเคยบอกว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดมันก็เหมือนอาหารที่สุกแล้วก็ต้องกิน
งั้นเหรอแล้วถ้าฉันทำไม่อร่อยล่ะ
ผมก็จะกิน
แล้วถ้าไม่เป็นตอตะโกล่ะ
ผมก็ยังจะกิน
ทั้งสองต่างก็ปลอบใจและบอกรักกันและกันเมื่อถึงวันแข่งขันพ่อพี่แจ็คพ่อเจอรี่ก็ลุยเต็มที่โจทย์ของวันนี้ก็คือปลาดุกใครจะรังสรรค์เมนูออกมาได้เด็ดกว่ากันแต่ในระหว่างที่กำลังทำพ่อพี่แจ็คก็เจ็บข้อมือตอนสะบัดกระทะเขาเจ็บจนแทบทนไม่ไหวแต่พยายามทำต่อซึ่งพอพี่แจ็คเห็นก็รีบเข้ามาช่วยผัดจนเสร็จทั้งๆที่ยังใส่ชุดผู้หญิงทำเอาพ่อๆทั้งสองเป็นงงและแล้วการทำอาหารก็เสร็จสิ้นพ่อพี่แจ็คนำเสนอเมนูปลาดุกสามรสอาหารจีนแท้รสชาติจัดจ้านส่วนพ่อเจดีทำเป็นอาหารมาเลสไตล์ฝรั่งเศสปลาดุกย่างราดด้วยซอสหมักทุเรียนซึ่งทั้งหน้าตาและรสชาติก็สูสีตีคู่มาเลยฮะกรรมการทุกคนชอบและไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครแพ้ชนะเชฟทั้งสองจึงเสมอกันจบการแข่งพ่อเจรีก็เดินมาคุยกับพ่อพี่แจ็คเรื่องที่ซิตี้มาช่วยผัดตอนแข่ง
คุณดูสิเธอมีน้ำใจขนาดไหน
พ่อคะใจเย็นพ่อออกไปก่อนแต่พ่อคะ
ไม่เรื่องนี้พ่อต้องพูดลุงครับผมไม่อยากโกหกอีกต่อไปแล้วผมคือแจ็คครับ
พี่แจ็คเปิดเผยตัวตนและบอกความจริงทั้งหมดซึ่งก็ทำเอาพ่อเจรีโกรธลากลูกสาวกลับบ้านทันทีอีพ่อกักบริเวณและสั่งห้ามไม่ให้เจรีออกไปเจอพี่แจ็คเด็ดขาดอีแม่จึงเข้ามาปลอบลูกสาวเธอรู้แต่แรกแล้วว่าซิตี้คือพี่แจ็คแม่รู้ได้ไงคะหนูบอกเขาแล้วว่าเขาแต่งหญิงไม่ขึ้น
ไม่เกี่ยวกับการแต่งขึ้นไม่ขึ้นแต่แม่เห็นสายตาที่ลูกมองเขาลูกของแม่มองเขาด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรัก
แล้วทำไมแม่ไม่บอกความจริงกับพ่อล่ะคะ
เพราะแม่รู้ว่าลูกรักเขามาก
แล้วจะทำยังไงดีคะพ่อต้องไม่ยอมแน่
ไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไม่ได้มีแต่คนที่ยอมแพ้เท่านั้นแหละเพราะงั้นตอนนี้ลูกควรรู้หัวใจตัวเองซะก่อนทำตามหัวใจ
เช้ารุ่งคืนพี่แจ็คก็มาขอให้แม่เจซาริฟาช่วยพาพี่แกมาคุยกับอีพ่อซึ่งพอเห็นหน้าพี่แจ็คอีพ่อก็ไล่ทันทีแต่โดนอีแม่ด่าสุดท้ายเลยต้องยอมฟังพี่แจ็คตั้งใจทำเค้กของโปรดอีพ่อให้คุณป้าบอกว่าย่าเป็นคนสอนย่าบอกว่าชั้นล่างของข้าวเหนียวสังขยาใบเตยคือข้าวเหนียวส่วนชั้นบนสุดของสังขยาจะเป็นอะไรก็ได้และผมก็รู้สึกว่าเราเรียนรู้บางอย่างจากคำพูดของคุณย่าได้นั่นหมายความว่าแม้ซาริฟากับผมจะมีเชื้อชาติต่างกันและสีผิวต่างกันแต่เราก็ยังเข้าใจและเติมเต็มกันและกันได้ผมหวังเหลือเกินว่าคุณลุงจะยอมเห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของเราระหว่างที่พี่แจ็คมาขอร้องพ่อแม่เจรีเจรีเองก็ไปหาพ่อพี่แจ็คเช่นกันหวัสดีค่ะฉันคือซาริฟานะคะที่มาวันนี้ก็เพื่อจะบอกว่าฉันยินดีที่จะเลิกกับแจ็ค เพราะว่าในโลกนี้มีแค่ครอบครัวเราเท่านั้นที่จะเข้าใจเราอย่างที่เราเป็นจริงๆฉันแค่อยากให้คุณหายโกรธแจ็คเพราะว่าฉันไม่อยากให้เขาเสียใจและฉันก็ไม่อยากให้คุณต้องมาเสียใจอีกคนพอพี่แจ็คฟังอย่างนิ่งเงียบก่อนที่พี่ชายและอีแม่จะช่วยกันพูดสนับสนุนให้อีพ่อทำสิ่งที่ถูกต้องสุดท้ายอีพ่อจึงพาครอบครัวมาที่บ้านเจซาลิฟาพี่แจ็คที่เดินมาเปิดประตูก็ทั้งตกใจและดีใจแล้วสองพ่อก็ต่างขอโทษและปรับความเข้าใจกันไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไขไม่ได้มีแต่คนที่ยอมแพ้เท่านั้นแหละขอบคุณสำหรับเรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะพิธีกรกล่าวขอบคุณคู่รักทั้งสองที่แบ่งปันเรื่องราวความรักอันน่าอัศจรรย์ให้ฟังแล้วหนังก็จบลงที่พี่แจ็คและครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันกินข้าวร่วมกันในวันพิเศษอย่างมีความสุขไม่ว่าเราทุกคนจะแตกต่างกันแค่ไหนสิ่งสำคัญก็คือเราต้องเคารพซึ่งกันและกันเป็นไงคะกับหนังเรื่อง Kongsi Raya รักข้ามตำรับรสเป็นหนังมาเลเซียที่น่ารักอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะคนสองคนที่ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาจับมือกันก้าวข้ามอุปสรรคจนได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขโลกเปลี่ยนไปแล้วหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันนะคะขอแค่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าปัญหาอะไรก็แก้ไขได้ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูกันสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราได้วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ